เธอเป็นแค่ผู้หญิงตกงานคนหนึ่งที่แทบไม่มีเงินเหลือติดตัว แต่ในวันที่หิวที่สุดเธอกลับเลือกแบ่งข้าวคำสุดท้ายให้ขอทานแก่คนหนึ่งบนฟุตบาท โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจเล็กๆ ในวันนั้น จะพาเธอไปพบกับความจริงที่เปลี่ยนทั้งชีวิต และหัวใจของเธอไปตลอดกาล เสียงรถเมล์เก่าๆที่แล่นผ่านหน้าป้ายหยุดรถดังครืดคราดผสมกับเสียงแตรรถ และความวุ่นวายของเมืองใหญ่ยามเช้า มินตรา นั่งกอดกระเป๋าผ้าใบเก่าที่ซีดจนแทบมองไม่ออกว่า เคยเป็นสีอะไรดวงตาของเธอเหม่อมองพื้นถนนตรงหน้าราวกับกำลังมองชีวิตของตัวเองที่กระจัดกระจายไม่ต่างจากฝุ่นบนฟุตบาท เมื่อ3 เดือนก่อนเธอยังเป็นพนักงานออฟฟิศในบริษัทโฆษณาขนาดกลางมีเงินเดือนพอเลี้ยงตัวเอง มีความฝันเล็กๆว่าอยากเก็บเงินซื้อคอนโดมือสองสักห้องแต่ทุกอย่างพังลงในวันที่บริษัทประกาศลดคนกระทันหันชื่อของเธอถูกเรียกขึ้นมาอย่างไร้เยื่อใยพร้อมซองสีน้ำตาลบางๆที่ข้างในมีเงินชดเชยไม่กี่เดือน ตั้งแต่นั้นมาชีวิตก็เหมือนรถที่เบรกแตกมินตราส่งเรซูเม่ไปนับไม่ถ้วนโทรศัพท์แทบไม่ดังบางบริษัทเรียกสัมภาษณ์ แต่สุดท้ายก็เงียบหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตนของเธออยู่ เช้าวันนี้เธอมีเงินเหลือในกระเป๋าแค่ 50 บาท เป็นเงินก้อนสุดท้ายก่อนถึงกำหนดจ่ายค่าเช่าห้องพรุ่งนี้ เธอเดินเข้าร้านข้าวแกงเล็กๆ ข้างถนนสั่งข้าวราดผัดกะเพราหมูไข่ดาวหนึ่งจานราคา 40 บาท เอาเผ็ดน้อยนะลูก ป้าเจ้าของร้านพูดยิ้มยิ้ม มินตราพยักหน้ายิ้มตอบทั้งที่ในใจหนัก อึ้งเธอนั่งกินข้าวช้าๆ พยายามให้ทุกคำอิ่มนานที่สุด เพราะเธอไม่รู้เลยว่ามื้อถัดไปจะมาจากไหน ขณะกำลังจะกินคำสุดท้ายสายตาของเธอเหลือบไปเห็นชายชราร่างผอมผิวคล้ำเสื้อผ้าขาดรุ่ยนั่งพิงกำแพงตึกเก่าดวงตาขุ่นมัวของเขามองมาที่จานข้าวของเธออย่างไม่ปิดบังความหิว มินตราชะงักมือที่ถือช้อนสั่นเล็กน้อย อย่าไปสนใจเขาเลยลูกแกนั่งอยู่แถวนั้นทุกวัน เสียงป้าเจ้าของร้านพูดเบาๆราวกับกลัวชายชราจะได้ยิน แต่สายตาคู่นั้นยังติดอยู่ในหัวของมินตรา เธอรู้ดีว่าความหิวมันเจ็บปวดแค่ไหน เพราะเธอก็กำลังรู้สึกแบบเดียวกัน เธอมองข้าวในจานเหลืออีกเกือบครึ่งหนึ่ง ถ้าเธอให้ เธออาจจะหิวทั้งวัน ถ้าไม่ให้ เธอก็จะอิ่มแค่คนเดียว มินตราสูดหายใจลึกก่อนจะลุกขึ้นยกจานข้าวเดินไปหาชายชรา ลุงค่ะ กินข้าวไหมคะเธอถามเสียงเบา ชายชรามองเธออย่างไม่แน่ใจเหมือนกลัวว่าจะเป็นแค่คำล้อเล่น หนูให้ลุงจริงเหรอ มินตรายิ้มแม้รอยยิ้มจะสั่นไหว ข้าหนูกินอิ่มแล้ว เธอวางจานข้าวลงตรงหน้าเขาชายชราน้ำตาคลอมือสั่นๆยกมือไหว้เธอ ขอบใจนะหนู ขอบใจมาก มินตรารู้สึกจุกที่อกเธอหันหลังเดินออกมาอย่างรวดเร็วกลัวว่าถ้ายืนนานกว่านี้ เธอจะร้องไห้ออกมา เธอไม่รู้เลยว่าชายชราที่เธอเพิ่งแบ่งข้าวให้คือคนเดียวที่จะเข้ามาเปลี่ยนเส้นทางชีวิตที่กำลังมืดมนของเธอ และความผูกพันระหว่างคนแปลกหน้าสองคนกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงันบนฟุตบาทสายเดิม มินตราเดินกลับห้องเช่าด้วยท้องที่ไม่เต็มอิ่ม แต่หัวใจกลับหนัก อึ้งกว่าเดิมแสงแดดยามสายส่องลงบนทางเท้าผู้คนเดินสวนกันไปมาไม่มีใครสนใจ ผู้หญิงตกงานคนหนึ่งที่กำลังคิดวงเวียนกับคำถามเดิมซ้ำๆว่า พรุ่งนี้ เธอจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายค่าเช่า ห้องเช่าของมินตราอยู่ชั้น 4ของตึกเก่าไม่มีลิฟต์บันไดแคบ และมีกลิ่นอับเธอเดินขึ้นมาทีละขั้น ขาทั้งสองข้างล้าเหมือนหัวใจของเธอประตูห้องส่งเสียงเอียดอาด เมื่อถูกเปิดออกห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่มีเพียงเตียงเก่าโต๊ะพับหนึ่งตัว และพัดลมตั้งพื้นคือทุกอย่างในโลกของเธอ เธอทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงโทรศัพท์เครื่องเก่าถูกหยิบขึ้นมาเปิดดูอีเมลกล่อง ข้อความยังคงว่างเปล่า ไม่มีการตอบกลับไม่มีโอกาสไม่มีความหวังใหม่ เราจะไหวไหมนะ เธอพึมพำกับตัวเอง ภาพชายชราที่นั่งกินข้าวอย่างหิวโหยย้อนกลับมาในหัวเธอไม่เสียใจ ที่ให้ข้าวเขาแต่ความกลัวกลับคืบคลานเข้ามาแทนที่เพราะความดีไม่สามารถเอาไปจ่ายค่าเช่าได้ เสียงเคาะประตูดังขึ้นในช่วงบ่ายทำให้มินตราสะดุ้งเธอรู้ดีว่าใครอยู่หลังประตู มินพรุ่งนี้ถึงกำหนดค่าเช่าแล้วนะ เสียงป้าสีเจ้าของหอพักดังลอดเข้ามา มินตราเดินไปเปิดประตูฝืนยิ้ม ค่ะป้า หนูกำลังพยายามอยู่ค่ะ ป้าสีมองเธอด้วยสายตาเห็นใจปนหนักใจ ป้าเข้าใจนะ แต่ป้าก็ต้องจ่ายเจ้าของตึกเหมือนกันถ้าไม่ได้จริงๆ ป้าคงให้หนูอยู่ต่อไม่ได้ ประโยคนั้นเหมือนค้อนหนักๆฟาดลงกลางอกมินตราพยักหน้า เธอรู้ว่าป้าไม่ได้ใจร้ายโลกมันแค่ไม่ใจดีกับเธอ คืนนั้นมินตรานอนไม่หลับเสียงพัดลมดังหึ่งๆ แต่ไม่อาจกลบเสียงความคิดในหัวเธอ เปิดโทรศัพท์เช็ค ประกาศรับงานอิสระงานพาร์ทไทม์งานอะไร ก็ได้ที่ทำให้เธอมีเงินพรุ่งนี้ เช้าวันต่อมาเธอตัดสินใจออกจากห้องตั้งแต่เช้าเดินไปยังย่านธุรกิจหวังว่า จะมีร้านไหนรับคนทำงานบ้างเธอ เดินแจกใบสมัครจนเหงื่อชุ่ม แต่คำตอบที่ได้ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวติดต่อกลับนะครับ ตอนเที่ยงมินตรานั่งพักบนฟุตบาทใกล้ร้านข้าวแกงร้านเดิมเธอไม่มีเงินพอ จะซื้อข้าวแล้วท้องร้องเบาๆ แต่เธอพยายามเมินมัน หนู เสียงแหบพร่าดังขึ้นข้างๆ มินตราหันไปชายชราคนเดิมยืนอยู่ตรงหน้าเขาถือถุงพลาสติกใบเล็กๆ เมื่อวานข้าวอร่อยมากลุง ยังไม่ทันได้ขอบใจดีๆเลย มินตรายิ้มจางๆ ไม่เป็นไรค่ะลุง ชายชรานั่งลงข้างเธออย่างเกรงใจ หนูดูไม่สบายใจเลยมีอะไรหรือเปล่า คำถามนั้นทำให้เธอชะงักเธอไม่รู้ทำไมถึงเผลอเล่าออกไปทั้งเรื่องตกงานทั้งเรื่องค่าเช่าทั้งความกลัวว่า จะไม่มีที่ซุกหัวนอนในวันพรุ่งนี้น้ำเสียงของเธอสั่นไหวอย่างไม่อาย ชายชรานั่งฟังเงียบๆไม่ขัดไม่ซักถามจนเธอพูดจบ ลุงไม่มีอะไรจะช่วยมากแต่ลุงอยากให้หนูรู้ว่า คนเรามันตกต่ำได้แต่ไม่ได้หมายความว่า มันจะอยู่ตรงนั้นตลอดไป มินตราหัวเราะเบาๆทั้งน้ำตา ลุงพูดเหมือนเคยผ่านอะไรมามากเลยนะคะ ชายชรายิ้มบางๆแววตาลึกเกินกว่าคนจรจัดทั่วไป ก็พอสมควร เขาล้วงมือเข้าไปในถุงพลาสติกหยิบขนมปังห่อหนึ่งยื่นให้ ลุงไม่มีเงิน แต่ขนมปังนี่มีคนให้มาแบ่งกันกิน มินตราลังเลก่อนจะรับมาแบ่งครึ่งแล้วยื่นคืนให้เขาทั้งสองนั่งกินขนมปังเงียบๆบนฟุตบาทเดียวกันความรู้สึกแปลกประหลาดเกิดขึ้นในใจมินตรามันไม่ใช่ความอบอุ่น แต่มันคือความรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ก่อนแยกกันชายชราพูดขึ้น ถ้าหนูไม่รังเกียจพรุ่งนี้มาหาลุงที่นี่อีกนะ มินตราพยักหน้า โดยไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกอยากมา คืนนั้นเธอกลับห้องด้วยหัวใจที่นิ่งขึ้นเล็กน้อยแม้ปัญหายังอยู่ครบ แต่เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนเดิม เช้าวันรุ่งขึ้นเธอกลับมาที่ฟุตบาทเดิมชายชรานั่งรออยู่ก่อนแล้ว หนูมาแล้วเหรอเขายิ้ม เขาเริ่มเล่าเรื่องอดีตของตัวเองชีวิตที่เคยมีธุรกิจมีครอบครัวมีเงินทอง แต่ทุกอย่างพังลงจากความไว้ใจผิดคน ลุงเคยมีทุกอย่างแต่วันที่ลุงไม่มีอะไรเลยลุงก็ได้เห็นใจคนมากขึ้น มินตราฟังอย่างตั้งใจหัวใจของเธอค่อยๆเปิดออกอย่างไม่รู้ตัว เธอไม่รู้เลยว่าชายชราที่เธอคิดว่าเป็นเพียงขอทานกำลังซ่อนเรื่องราว และความลับบางอย่างที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอในไม่ช้า และการพบกันครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างที่เธอคิด มินตราเริ่มกลับมาที่ฟุตบาทเดิมทุกวันเหมือนเป็นนัด ที่ไม่ต้องมีคำพูดตกลงชายชรา จะนั่งอยู่ตรงมุมเดิมใต้เงาตึกที่แสงแดดส่องมาไม่ถึงนักบางวันเขามีขนมปังบางวันมีข้าวห่อที่คนใจดี เอามาให้แต่ไม่เคยมีวันไหนที่เขาไม่แบ่งให้มินตราแม้ เธอจะปฏิเสธเขาก็ยังยัดใส่มือเธอพร้อมรอยยิ้ม หนูยังสาวยังต้องมีแรงสู้ต่อไป เขามักพูดประโยคนี้ซ้ำๆ ความผูกพันก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน พวกเขาไม่เคยเรียกกันว่าลุงหรือหลานด้วยซ้ำ แต่ในใจมินตราชายชราคนนี้ กลับให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาดราวกับเป็นญาติผู้ใหญ่ที่หลงทางในโลกโหดร้ายใบนี้ วันหนึ่งขณะที่ฝนโปรยลงมาเบาๆมินตรานั่งกอดเข่าข้างชายชราเธอ เพิ่งกลับจากการสัมภาษณ์งานที่จบลงด้วยคำว่า เดี๋ยวติดต่อกลับเหมือนทุกครั้ง หนูท้อแล้วใช่ไหม ชายชราถามเสียงเขานุ่มลง มินตราพยักหน้าน้ำตาไหลโดยไม่อาย หนูพยายามทุกอย่างแล้ว แต่เหมือนโลกมันไม่ต้องการหนูเลย ชายชรามองฝนที่ตกลงบนพื้นถนน โลกไม่เคยต้องการใครหรอกหนูเราต้องหาที่ของตัวเองให้เจอ คืนนั้นมินตรากลับห้องเช่าพร้อมข่าวร้ายป้าสีโทรมาบอกว่า เธอให้เวลาได้อีกแค่3 วันถ้ายังไม่มีเงินต้องย้ายออก มินตรานั่งกอดกระเป๋าเสื้อผ้าบนเตียงน้ำตาไหลเงียบๆความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจ เธอคิดถึงพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด แต่ความภูมิใจไม่ยอมให้เธอโทรไปขอความช่วยเหลือ เช้าวันต่อมา เธอเล่าเรื่องนี้ให้ชายชราฟัง ถ้าไม่มีที่อยู่หนูคงต้องไปนอนข้างถนนเหมือนลุง เธอพูดติดตลกทั้งที่หัวใจสั่น ชายชรานิ่งไปนานกว่าปกติ หนูเชื่อใจลุงไหม เขาถามขึ้น มินตราชะงักก่อนจะพยักหน้า เชื่อค่ะ เขาสูดหายใจลึก งั้นพรุ่งนี้ไปกับลุงที่ที่หนึ่ง เธอไม่ถามว่าเป็นที่ไหนบางอย่างในสายตาของเขาทำให้เธอเลือกจะเชื่อ วันรุ่งขึ้นชายชราปรากฏตัวในเสื้อเชิ้ตสะอาดแม้จะเก่าแต่ดูต่างจากทุกวันอย่างชัดเจนมินตราใจ ลุงไปเอาเสื้อผ้ามาจากไหนคะ เขาหัวเราะเบาๆ ลุงยังมีของเก่าอยู่บ้าง ทั้งสองนั่งรถเมล์ไปยังย่านที่มินตราไม่คุ้นเคยตึกสูงเรียงรายถนนสะอาดผู้คนแต่งตัวดีมินตราเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ รถเมล์จอดหน้าอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ชายชราลงก่อน ตามลุงมา มินตราก้าวตามด้วยหัวใจที่เต้นแรงเธอคิดว่าพนักงานรักษาความปลอดภัย จะไล่พวกเขาออกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม สวัสดีครับท่านรปภ.โค้งเล็กน้อยให้ชายชรา มินตราชะงักหัวใจแทบหยุดเต้น ชายชราเดินเข้าไปในอาคารอย่างคุ้นเคย พนักงานหลายคนทักทาย เขาด้วยความเคารพมินตราเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองหลุดเข้าไปในโลกอีกใบ ลิฟต์พาพวกเขาขึ้นไปยังชั้นบนสุดประตู เปิดออกสู่ห้องทำงานกว้างขวางผนังกระจกมองเห็นเมืองทั้งเมือง ชายชราหันมายิ้มให้ ลุงชื่ออธิคม เขานั่งลงบนเก้าอี้ผู้บริหาร และที่นี่เคยเป็นของลุง มินตราทรุดตัวนั่งมือสั่นใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ลุงไม่ใช่ขอทาน อธิคมพยักหน้า ลุงเคยเป็นเจ้าของบริษัทนี้ ก่อนจะยกให้ลูกชายบริหาร เขาเล่าเรื่องการถูกหักหลังถูกผลักออกจากชีวิตที่สร้างมาเอง และเลือกจะหายไปจากโลกหรูหราเพื่อดูใจคน หนูคือคนแรกในรอบหลายปีที่ให้ข้าวลุงโดยไม่รู้ว่าลุงเป็นใคร น้ำตาของมินตราไหลไม่หยุด หนูไม่รู้จริงๆค่ะลุง อธิคมหัวเราะเบาๆ นั่นแหละคือเหตุผลที่ลุงเลือกหนู เขายื่นข้อเสนอให้เธอทำงานในบริษัทพร้อมที่พักชั่วคราว ลุงไม่ได้ให้เพราะสงสาร แต่ให้เพราะหนูมีหัวใจที่เงินซื้อไม่ได้ มินตราร้องไห้อย่างไม่อายชีวิตที่เหมือนกำลังจมดิ่งกลับถูกดึงขึ้นมาด้วยมือของชายชราที่เธอเคยแบ่งข้าวให้ เธอไม่รู้เลยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และบททดสอบที่หนักกว่านี้กำลังรอเธออยู่ มินตราใช้เวลาหลายนาทีในการตั้งสติหลังจากรู้ความจริงเธอ นั่งอยู่บนโซฟาหนังในห้องทำงานชั้นบนสุดของอาคารมือทั้งสองประสานกันแน่นหัวใจ ยังเต้นแรงเหมือนกำลังฝันอยู่แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับชัดเจนเกินกว่าจะเป็นความฝัน อธิคมนั่งเงียบๆปล่อยให้เธอเรียบเรียงความคิดเขาไม่เร่งไม่ซักถามสายตาของเขามองออกไปนอกกระจกเหมือนกำลังมองอดีตที่ยังตามหลอกหลอน ลุงคะ มินตราเอ่ยเสียงเบา หนูไม่รู้ว่าควรรู้สึกยังไงดี อธิคมหันมายิ้ม ไม่ต้องรู้สึกอะไรทั้งนั้นแค่เป็นตัวเองก็พอ วันนั้นมินตราได้รับบัตรพนักงานชั่วคราวเธอถูกพาไปยังห้องเล็กๆในอาคารอีกฝั่งเป็นที่พักสำหรับแขกของบริษัทเตียงสะอาดห้องน้ำส่วนตัวทุกอย่างดูดีเกินกว่าที่เธอเคยคิดว่าจะได้อยู่ คืนแรกในที่พักใหม่มินตรานอนไม่หลับผ้าฟุตบาทเก่าชายชราที่นั่งแบ่งขนมปัง และห้องทำงานหรูหราซ้อนทับกันในหัวเธอรู้สึกเหมือนตัวเองข้ามโลกสองใบในเวลาไม่กี่วัน เช้าวันถัดมาเธอเริ่มทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายเอกสารงานไม่ได้ยาก แต่บรรยากาศในออฟฟิศทำให้เธออึดอัดสายตาของพนักงานบางคนมองเธออย่างสงสัยบางคนกระซิบกระซาบ โดยไม่ปิดบัง เด็กเส้นแน่ๆ มาจากไหนไม่รู้ มินตราพยายามไม่สนใจเธอตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด เพื่อพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้มายืนตรงนี้ เพราะความสงสาร อธิคมไม่เคยแสดงตัวว่าใกล้ชิดกับเธอในที่ทำงานเขาเรียกเธอ ด้วยชื่อนั่งประชุมเหมือนเธอ เป็นพนักงานทั่วไป แต่ในบางวันเขาจะฝากข้อความสั้นๆ ผ่านเลขา กินข้าวหรือยัง คำถามธรรมดาธรรมดานั้น กลับทำให้มินตรารู้สึกเหมือนมีใครสักคนห่วงใย ไม่นานนักปัญหาก็เริ่มปรากฏลูกชายของอธิคม กวิน กลับมาจากต่างประเทศเขาเป็นชายหนุ่มในสูทเนียบสายตาคมกริบ เต็มไปด้วยความมั่นใจและอำนาจ วันแรกที่เขาเห็นมินตราสายตานั้นทำให้เธอรู้สึกหนาววูบ เธอคือใคร เขาถามตรงๆ มินตราตอบตามตรง หนูเป็นพนักงานใหม่ค่ะ กวินหัวเราะเบาๆ พ่อรับเข้ามาเองสินะ คำพูดนั้นไม่ดังแต่แทงลึก ความตึงเครียดเริ่มก่อตัวกวินไม่พอใจที่พ่อกลับมายุ่งกับบริษัท และยิ่งไม่พอใจมินตราที่กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการกลับมาของอธิคม วันหนึ่งมินตราถูกเรียกเข้าห้องประชุม โดยไม่รู้ตัวเอกสารบนโต๊ะคือรายงานที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน อธิบายสิ กวินพูดเสียงเย็น มินตราหน้าเสีย หนูไม่เคยทำรายงานนี้ค่ะ แต่ไม่มีใครฟังเสียงกระซิบดังขึ้นรอบห้องความอับอายไหลบ่าจนเธอแทบยืนไม่ไหว หลังประชุมอธิคมเรียกเธอไปพบ ลุงขอโทษ มินตราส่ายหน้าน้ำตาคลอ หนูไม่อยากให้ลุงต้องลำบากเพราะหนู อธิคมมองเธอจริงจัง หนูไม่ได้เป็นภาระหนูคือบทพิสูจน์ว่าคนดียังมีอยู่ คืนนั้นมินตรานั่งร้องไห้คนเดียวในห้องพักเธอเริ่มตั้งคำถามว่าการเข้ามาในโลกนี้ เป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงหรือไม่ วันต่อมาเธอตัดสินใจยื่นใบลาออก อธิคมอ่านใบลาออกเงียบๆก่อนจะเงยหน้าขึ้น หนูแน่ใจแล้วหรือ ข้ามินตราตอบทั้งน้ำตา หนูไม่อยากให้ใครเดือดร้อนเพราะหนูอีก อธิคมพยักหน้า ลุงเคารพการตัดสินใจของหนู เขายื่นซองหนึ่งให้ นี่ไม่ใช่เงิน แต่เป็นที่อยู่ของคนคนหนึ่งที่อาจช่วยหนูได้ มินตราไม่รู้เลยว่าการก้าวออกจากบริษัทครั้งนี้ จะพาเธอไปสู่บททดสอบที่หนักกว่าเดิม และความจริงอีกด้านของชีวิตอธิคมที่เธอยังไม่เคยรู้ มินตราออกจากอาคารสำนักงานในเย็นวันนั้น โดยไม่หันกลับไปมองแม้แต่ครั้งเดียวซองกระดาษสีน้ำตาในมือเบากว่าที่เธอคิดแต่กลับหนักอึ้งในความรู้สึกข้างในไม่ใช่เงินไม่ใช่เช็คไม่ใช่สิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตในทันทีมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือเรียบง่ายของอธิคม รถเมล์คันเดิมเสียงเดิมกลิ่นเดิม แต่หัวใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว จากวันที่เธอเคยไม่มีอะไรวันนี้ เธอมีมากขึ้นทั้งโอกาสทั้งความหวังและทั้งบาดแผล ที่อยู่ในกระดาษพาเธอมายังบ้านไม้สองชั้นเก่าๆในซอยเงียบย่านชานเมืองประตูรั้วขึ้นสนิมเล็กน้อย แต่ภายในสะอาดเรียบร้อยมินตรายืนลังเลอยู่พักใหญ่ก่อนจะกดกริ่ง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นประตูเปิดออกเผยให้เห็นหญิงวัยกลางคนหน้าตาใจดีสวมผ้ากันเปื้อน มาหาใครคะ มินตรายื่นกระดาษให้ คุณอธิคมให้หนูมาที่นี่ค่ะ หญิงคนนั้นชะงักเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มออกมาอย่างอบอุ่น งั้นเข้ามาเถอะลูกป้าแก้วรออยู่แล้ว บ้านหลังนั้นไม่หรูหรา แต่เต็มไปด้วยกลิ่นอาหารและความอบอุ่นป้าแก้ว เป็นอดีตเลขานุการส่วนตัวของอธิคมคนที่อยู่เคียงข้างเขามาตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจจนถึงวันที่เขาถูกผลักออกจากทุกอย่าง มินตรานั่งฟังเรื่องราวที่เธอไม่เคยรู้อธิคม ไม่ใช่แค่ถูกหักหลัง แต่เขาเลือกจะถอยออกมาเอง เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งทำลายครอบครัว และเลือกใช้ชีวิตเป็นขอทานเพื่อทดสอบใจมนุษย์ ลุงเขาเจ็บมากนะ ป้าแก้วพูดเสียงเบา แต่ไม่เคยโทษใครเขาแค่ผิดหวังในคน คืนนั้นมินตราได้พักในห้องเล็กๆชั้นบนเธอนอนไม่หลับคิดถึงอธิคม คิดถึงบริษัทคิดถึงคำพูดที่เธอไม่เคยได้พูด เช้าวันถัดมาป้าแก้วชวนเธอ ไปช่วยงานเล็กๆ ในร้านอาหารตามสั่งที่เปิดหน้าบ้าน ไม่ได้จ่ายเยอะ แต่มีข้าวกินมีที่นอน มินตราพยักหน้าเธอไม่ลังเลอีกแล้ว ชีวิตใหม่เริ่มต้นอย่างเรียบง่าย เธอล้างจานเสิร์ฟอาหารรับออเดอร์เสียงหัวเราะของลูกค้าเสียง กระทะกระทบตะหลิวทำให้หัวใจที่เคยหดหู่เริ่มกลับมามีชีวิต วันหนึ่งขณะกำลังเช็ดโต๊ะชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามานั่งเขาแต่งตัวเรียบง่าย แต่แววตาดูลึก ข้าวผัดหนึ่งครับ เสียงนั้นทำให้มินตราชะงักเธอเงยหน้าขึ้นและหัวใจแทบหยุดเต้น คุณกวิน กวินมองเธออย่างตกใจไม่แพ้กัน เธอ ความเงียบปกคลุมโต๊ะเล็กๆ ระหว่างคนสองคนที่เคยอยู่กันคนละโลก กวินมาที่ร้านนั้น เพราะป้าแก้วเป็นญาติห่างๆที่เขาไม่ค่อยติดต่อเขาไม่รู้ว่ามินตราจะอยู่ที่นี่ และมินตราก็ไม่รู้ว่าการพบกันครั้งนี้ จะเปลี่ยนมุมมองของทั้งคู่ ผมขอโทษ กวินพูดขึ้นหลังจากนั่งนิ่งอยู่นาน ผมตัดสินคุณจากสิ่งที่ผมคิด มินตรายิ้มบางๆ หนูไม่โกรธค่ะทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง การพูดคุยสั้นๆในวันนั้น กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจกวินเริ่มแวะมาที่ร้านบ่อย ขึ้นเขาเห็นมินตราในแบบที่ไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ทำงานหนักไม่บ่นไม่โทษโชคชะตา คืนหนึ่งกวินเล่าความจริงในใจ ผมกลัวว่าพ่อจะกลับมาแย่งทุกอย่างไป มินตราส่ายหน้า ลุงไม่เคยอยากได้อะไรกลับคืน ลุงแค่อยากเห็นใจคน คำพูดนั้นทำให้กวินนิ่งไปน้ำตาคลออย่างที่เขาไม่เคยแสดงให้ใครเห็น ไม่กี่สัปดาห์ต่อมาอธิคม มาที่ร้านเขามองเห็นมินตราในผ้ากันเปื้อนยืนยิ้มอยู่หลังเคาน์เตอร์ หนูดูแข็งแรงขึ้น มินตรายิ้มทั้งน้ำตา หนูได้เรียนรู้ว่าการเริ่มใหม่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ อธิคมหันไปมองลูกชายที่ยืนอยู่ข้างๆ บางทีสิ่งที่พ่อให้ลูกได้ไม่ใช่บริษัท แต่คือบทเรียนชีวิต พ่อและลูกยืนเงียบอยู่ตรงนั้น ความบาดหมางที่ยาวนานเริ่มละลายอย่างช้าๆ มินตราไม่รู้เลยว่าเส้นทางชีวิตของเธอกำลังพาเธอไปสู่บทบาทใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่การมีงานทำ และการแบ่งข้าวในวันนั้นได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงไว้ในหัวใจของหลายคน ร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ในซอยเงียบกลายเป็นจุดนัดพบที่ไม่มีใครคาดคิดว่า จะเชื่อมชีวิตของคนหลายคนเข้าด้วยกันมินตราเริ่มตื่นเช้ากว่าเดิม มือที่เคยจับเมาส์คอมพิวเตอร์กลายเป็นมือที่คุ้นเคยกับกลิ่นน้ำมันเสียงกระทะ และคราบเขม่าที่ติดตามเสื้อผ้า แต่ทุกครั้งที่เธอเงยหน้าขึ้นมองลูกค้าหัวใจกลับรู้สึกอิ่มกว่าที่เคย กวินแวะมาที่ร้านแทบทุกเย็นบางวันนั่งเงียบๆบางวันช่วยยกของช่วยเช็ดโต๊ะ โดยไม่สนใจสายตาของคนอื่นจากชายหนุ่มในสูทหรูเขาเริ่มใส่เสื้อยืดธรรมดานั่งกินข้าวผัดจานละไม่กี่สิบบาท โดยไม่รู้สึกแปลกแยก คืนหนึ่งหลังร้านปิดฝนตกหนัก จนเสียงดังกลบทุกอย่างมินตรากับกวินนั่งหลบฝนอยู่ใต้กันสาดเล็กๆ คุณไม่จำเป็นต้องมาที่นี่บ่อยขนาดนี้ ก็ได้นะคะ มินตราพูดเบาๆ กวินยิ้มจาง ผมอยากเข้าใจโลกที่พ่อเลือก คำพูดนั้นทำให้มินตรานิ่งไปเธอรู้ดีว่า อธิคมไม่ได้เลือกชีวิตขอทานเพราะอยากหนีความสบาย แต่เพราะอยากหนีความว่างเปล่าในใจ ไม่กี่วันต่อมาข่าวใหญ่ ก็สะเทือนบริษัทกวินโทรศัพท์มาหามินตราด้วยเสียงตึงเครียด บริษัทกำลังมีปัญหาหุ้นส่วนถอนตัวพนักงานเริ่มไม่มั่นใจ มินตราใจหาย แล้วลุงอธิคมรู้หรือยังคะ พ่อรู้ทุกอย่างกวินตอบ และเขาบอกว่าจะไม่ยุ่ง คำว่าไม่ยุ่งนั้นเจ็บยิ่งกว่าการตำหนิกวินรู้สึกเหมือนพ่อไม่เชื่อใจเขาแต่ในความเป็นจริงอธิคมกำลังทำในสิ่งที่ยากที่สุดคือการปล่อยมือ อธิคมนั่งอยู่ในร้านเงียบๆวันนั้น เขามองข่าวในโทรทัศน์ที่รายงานถึงบริษัทที่เขาเคยสร้าง ลุงไม่เสียใจนะ เขาพูดกับมินตรา เพราะลุงเคยเลือกผิดมาแล้ว ลุงไม่อยากเลือกแทนลูกอีก มินตรานั่งฟังน้ำตาคลอ เธอเริ่มเข้าใจว่าความรักของพ่อบางครั้งไม่ใช่การเข้าไปช่วยแต่คือการยอมให้ลูกล้มแล้วลุกด้วยตัวเอง สถานการณ์บริษัทเลวร้ายลงเรื่อยๆกวินเริ่มนอนไม่หลับเขากลับมาที่ร้านในสภาพอ่อนล้า ผมกลัวเขาพูดตรงๆ กลัวว่าผมจะทำทุกอย่างพังเหมือนที่พ่อเคยคิด มินตรามองเขาอย่างอ่อนโยน ความกลัวไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอมันแปลว่าคุณแคร์คำพูดนั้นเหมือนปลดล็อกบางอย่างในใจของกวิน เขาเริ่มฟังพนักงานมากขึ้นลดความเย่อหยิ่ง และยอมรับว่าตัวเองไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ในคืนหนึ่งที่ฝนตกไม่ต่างจากวันแรกที่มินตราแบ่งข้าวให้ชายชรากวินพาอธิคมกลับมาที่ร้าน ผมอยากให้พ่อเห็นว่าผมพยายาม อธิคมมองลูกชายอยู่นานก่อนจะพูดเพียง พ่อเห็นแล้ว คำพูดสั้นๆนั้นทำให้กวินร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายมินตรายืนมองภาพตรงหน้าหัวใจสั่นไหว แต่ชีวิตไม่เคยให้ทุกอย่างมาง่ายๆ เช้าวันถัดมาป้าแก้วล้มป่วยกระทันหัน ต้องเข้าโรงพยาบาลร้านต้องปิดชั่วคราวมินตรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังทดสอบเธออีกครั้ง ค่าใช้จ่ายเริ่มกดดัน ความไม่แน่นอน กลับมาเยือนมินตรานั่งอยู่หน้าห้องผู้ป่วยมองป้าแก้วที่หลับอยู่ หนูจะไหวไหมนะ เธอถามตัวเอง อธิคมนั่งข้างๆ หนูไหวมาตลอดเพียงแต่หนูลืมไป กวินยื่นซองเอกสารให้มินตรา ผมอยากให้คุณกลับมาทำงานกับบริษัท แต่คราวนี้ในฐานะที่คุณเลือกเอง มินตรามองเอกสารเธอรู้ว่าการกลับไปหมายถึงการเผชิญอดีตความกดดันและสายตาของคนมากมาย ถ้าหนูปฏิเสธล่ะคะ กวินยิ้ม ผมก็ยังเคารพคุณเหมือนเดิม มินตราหลับตาภาพฟุตบาทเก่าข้าวจานนั้นชายชราที่หิวโหย และตัวเธอที่ไม่มีอะไรเลยผุดขึ้นมาในหัวเธอรู้แล้วว่าสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอ ไม่ใช่เงินไม่ใช่ตำแหน่ง แต่คือการเลือกทำในสิ่งที่ไม่ทรยศหัวใจ เธอลืมตาขึ้น หนูจะกลับไป แต่ไม่ใช่เพื่อตัวเองคนเดียว อธิคมยิ้มกวินพยักหน้า และในวินาทีนั้นมินตรารู้ว่า เธอไม่ได้เดินลำพังอีกต่อไป เธอไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้ จะพาเธอไปสู่บทสรุปของชีวิตที่งดงามกว่าที่เธอเคยฝันไว้ เช้าวันที่มินตราก้าวกลับเข้าไปในอาคารสำนักงานอีกครั้งทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ก็ไม่เหมือนเดิมพื้นหินอ่อนยังเงาวับกลิ่นกาแฟยังลอยอวนเสียงพนักงานพูดคุยยังดังแว่ว แต่หัวใจของเธอไม่ใช่หัวใจของผู้หญิงตกงานที่เคยเดินเข้ามาที่นี่ด้วยความหวาดกลัวอีกต่อไป เธอไม่ได้กลับมาเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ไม่ได้กลับมาเพื่อเงิน และไม่ได้กลับมาเพราะความสงสารของใคร เธอกลับมาเพราะเธอเลือกเอง กวินยืนรอเธออยู่หน้าลิฟต์เขาไม่ได้ใส่สูทเนียบเหมือนเดิม แต่เป็นเสื้อเชิ้ตเรียบๆแขนพับขึ้นเล็กน้อยแววตาอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด พร้อมไหม เขาถาม มินตราพยักหน้า พร้อมค่ะ การประชุมครั้งแรกที่เธอเข้าร่วมไม่ได้มีเสียงกระซิบ ไม่ได้มีสายตาดูถูกอย่างที่เธอเคยเจอกวินแนะนำเธออย่างชัดเจน คุณมินตราจะเข้ามาดูแลโครงการเพื่อสังคมของบริษัท คำว่าเพื่อสังคมทำให้หลายคนเงยหน้าขึ้นมอง มินตราลุกขึ้นพูดด้วยเสียงที่มั่นคง เธอเล่าเรื่องฟุตบาทเล่าเรื่องข้าวจานหนึ่งเล่าเรื่องขอทานแก่ที่ไม่มีใครมองเห็น และเล่าเรื่องโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งได้จริงๆ ไม่มีน้ำตา ไม่มีการขอความเห็นใจ มีแค่ความจริง ห้องประชุมเงียบงันก่อนจะมีเสียงปรบมือเบาๆดังขึ้น โครงการแรกเริ่มต้นอย่างยากลำบากบางคนไม่เชื่อบางคนมองว่า เป็นเรื่องสิ้นเปลือง แต่ผลลัพธ์ค่อยๆ ปรากฏคนไร้บ้านได้งานพนักงานเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม วันหนึ่งมินตราขออนุญาตกวินไปที่ฟุตบาทเก่า หนูอยากไปดูที่เดิมค่ะ อธิคมเดินไปด้วยเขายืนมองพื้นถนนตรงจุดที่เขาเคยนั่งขอข้าวน้ำตาคลอ โดยไม่พูดอะไร ลุงเสียใจไหมคะมินตราถาม อธิคมส่ายหน้า ลุงขอบคุณ ไม่กี่เดือนต่อมาป้าแก้วหายดีร้านอาหารเปิดอีกครั้งคราวนี้ มีลูกค้าแน่นกว่าเดิม เพราะหลายคนรู้ว่าร้านเล็กๆ แห่งนี้ เคยเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตใครหลายคน กวินมานั่งกินข้าวที่ร้านเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ เขานั่งข้างมินตราไม่ใช่ในฐานะเจ้านายไม่ใช่ในฐานะลูกของนักธุรกิจ แต่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง คุณรู้ไหม เขาพูด ถ้าวันนั้นคุณไม่แบ่งข้าวให้พ่อผมคงไม่มีวันนี้ มินตรายิ้ม ถ้าวันนั้นลุงไม่หิวหนูก็คงไม่กล้าให้ ทั้งสองหัวเราะเบาๆ วันหนึ่งบริษัทจัดงานเล็กๆ เพื่อเปิดตัวโครงการช่วยเหลือคนไร้บ้านอธิคม ถูกเชิญขึ้นเวทีเขามองผู้คนมากมายก่อนจะพูดเพียงประโยคเดียว ผมเคยมีทุกอย่างแต่วันที่ผมไม่มีอะไรเลย ผมได้หัวใจของมนุษย์กลับมา เสียงปรบมือดังก้อง มินตรายืนมองอยู่ด้านล่างน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัวเธอคิดถึงตัวเองในวันที่ไม่มีเงิน 50 บาท คิดถึงความหิวคิดถึงความกลัว และคิดถึงข้าวจานนั้น หลายปีผ่านไป มินตราไม่ได้เป็นผู้บริหารใหญ่โต แต่เธอเป็นคนที่หลายคนเดินมาขอบคุณ กวินไม่ได้เป็นนักธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาเป็นลูกชายที่กล้ายอมรับความผิดพลาด อธิคมไม่ได้กลับไปครอบครองอำนาจ แต่เขากลับได้ครอบครัว วันหนึ่งเด็กสาวคนหนึ่งเดินมาหามินตรา พี่คะหนูตกงานไม่มีเงินเลย มินตรามองหน้าเด็กคนนั้นก่อนจะยื่นข้าวให้ กินก่อนนะ วงจรแห่งความเมตตาไม่ได้จบลง มันถูกส่งต่อ และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากผู้หญิงตกงานคนหนึ่ง ที่แบ่งข้าวให้ขอทานแก่ โดยไม่รู้เลยว่า เขาคือคนเดียว ที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล